คอนเทนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซื้อเดี๋ยวออกมาซื้อ เดี๋ยวออกมาซื้อ
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ย่างอ่ะตอนนี้ เพราะท่านออกจากหัวอยู่ตอนนี้คือจะได้ก็ต้องร้านนั้นให้ได้
เทพทันใจ
อืม
อ่าจุดเนี้ยอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
อ๋อเอ้า อยู่นี่เหรอ นึกว่าต้องไปเกาหลี
ขอมา
อ๋อพ่อมา
ตะดึงตึงโป๊ะ
จอหูที่สยาม งงไหม งงต้องงง แค่จอหู มาถึงสยามเลยโอ้ ไฮ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับ พาพี่น้องมาเบิงวันว่างอีกวันหนึ่งของบู๊ทนะครับ พาพี่น้องมาทำบุญ แต่บ่รู้ว่าจะไปวัดใด ไปเฮ็ดอยู่ไส เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงแล้วก็ติดตามกันอีกนะครับ ถึงแล้วครับเฮาสิมานั่นก็คือวัด เทวราชกุญชรแถวเทเวศใช่ไหมครับ เทเวศกทมนะครับ วัดนี้มีความพิเศษยังไงถึงพาบู๊ทมาวัดนี้อ่ะ
เป็นวัด เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เลยตั้งแต่รัชกาลที่สองเป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เดินทางสะดวกแล้วก็ติดกับตลาดปลาด้วยเราก็เลยแบบ
อ่า อ่า อ๋อแล้วก็นิยมอ่าที่วัดวัดที่เขาแบบชอบปล่อยปลาใช่ไหมครับ
ตั้งใจมา ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ สิ่งแรกเราต้องไปทำก่อนที่มาวัดก็คือปล่อยปลา เดี๋ยวเราไปซื้อปลากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน ทำบุญปล่อยปลากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้ปลาอิหยัง <laughs> จะได้ปลาอะไรเนาะ ตอนนี้ซื้อปลาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนกำลังเอาไปส่งที่ท่าน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันว่าได้กี่ชนิด รู้สึกว่าจะได้เยอะอยู่เมื่อกี้ <laughs>
คอนเทนต์
อืม
อยากกินเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซื้อเดี๋ยวออกมาซื้อ เดี๋ยวออกมาซื้อ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนไม่ไหวแล้ว
เออ เมื่อกี้คือชอบใช่ไหม
อะไรนะ
ชอบใช่ไหม
คือหิวเลยแหละ ไม่ได้ชอบ
<laughs> อะไร เอ๊ะแต่ข้าวกินแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมัน อันนั้นเย็นตาโฟไงมันไม่ใช่ข้าวไง
อ๋อ
เออ อันนี้มันข้าว
เออ
ใช่ มันได้อยู่
เออ โอเค งั้นเดี๋ยวปล่อยปลาไว้พักเสร็จแล้วเดินออกมาแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่มีแก๊ปครับ
<laughs>
คือมาเลย
อากาศเป็นไงบูธตอนนี้
ก็สบายครับ แบบเกาหลีอะหนาวหนาว
เออ เราดูแต่งตัวอาชัวหมุนหนึ่งทีหมุนหนึ่งที เออ
คือตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าก่อน
เออ ทำไมรองเท้ามันยังไงรองเท้ามันยังไง
มันเนี่ยเริ่มแดงนะครับนี่ เป็นหนังจะลอกแล้วตอนนี้
ก็มีอีกหนึ่งจุดด้วยนะ เป็นเทพทันใจ
อืม
อ่า จุดเนี้ยอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
อ๋อเอ้า อยู่นี่เหรอ
มีหลายที่
อ๋อมีหลายที่
ใช่ แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่
เทพทันใจของไทยก็
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้นึกว่าต้องไปเกาหลี
อืม พม่า <laughs> ตะดึงตึงโป๊ะ
อ๋อพม่า ต้องไปพม่าเออบ้านเราก็มี ประเทศไทยเราก็มีนะครับเทพทันใจ เดี๋ยวตอนนี้ไปปล่อยปลากันก่อนก่อนกันก่อนตอนนี้
รีบรีบเพราะว่า
เพราะว่ามันร้อน
<laughs>
บรรยากาศเริ่มไม่ใช่บ้านเราแล้ว บ้านเราต้องแบบหนาวๆสักนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดินมา
เหมือนหิว
<laughs> ก็คือจะสั่งอะไรก็คือโดนพี่สกัดตลอด
นี่ใช่ไหมเทพทันใจ
ใช่
เออนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาไหว้แต่ว่าตอนนี้เราไปปล่อยปลากันก่อนเพราะว่าตอนนี้ปลาอยู่ในถุงเขาไม่มีออกซิเจนแล้วตอนนี้
ทางนี้
ต้องรีบไปปล่อยนะเหมือนนางงอแงแล้วตอนเนี้ยอยากออก
หมายถึงปลา
หมายถึงเราเนี่ย
อ๋อ
เอาที่นี่ก็มี
มีแต่เราซื้อปลาหน้าเขียงไง
อ๋อเออเมื่อกี้เป็นปลาที่แบบว่า
ปลาแบบถึงฆาต
แม่ค้ากำลังจับมีด
อืม
จับมีดที่ฟันหัวแล้วก็เลยว่าโอ๊ยอย่าอย่าพึ่ง ขอซื้อต่อครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปปล่อยมาอีกห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าคือไม่ไม่ทัน แต่เรามาทันอยู่ แล้วถ้าน้ำขึ้นมาเราทำยังไงเอา
อ้าวให้รีบตักไง
หมายถึงบ้านเนี่ย
อ๋อ
คือตอนนี้คือ ไก่ย่างอ่ะตอนนี้ คือ
อ่ะ
ภาพพัฒนาออกจากหัวอยู่ตอนนี้คือจะได้ก็ต้องร้านนั้นให้ได้ แต่ว่าตอนนี้ชาเขียวก่อนครับ
เพราะว่าอากาศที่นี่เป็นไงคะ
หนาว
เราต้องกินแก้หนาว
ใช่ถูกต้อง
ชาเขียวนี่คือชาเขียวร้อนด้วย
ชาเขียวร้อน ร้อนแบบปั่นด้วยนะ
ร้อนปั่นด้วย เจ็ดเก้าคือเลขอะไร อ๋อฟัน
ฝันเมื่อคืน
โอ้
เอ้า อันนี้ถ่ายเหรอ
เออ
เอ้าเขาก็รู้หมดสิ
ออกทีหลัง
ออกไหมทีเนี้ย กำลังจะออกก็คือเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว
เขาเป็นตัวใหม่แล้ว
อ๋อ
เอาไปสองใบ
สองใบใช่ไหม
อืม
ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับ พระแม่ธรณีพระแม่คงคา จงมาเป็นทิพยาน
A few moments later.
คือในใจก็ไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือเป็นคอนเทนต์เนาะคือเป็นคอนเทนต์เนาะพี่คือแบบเออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ว่าไม่ได้อะไรอย่าง
เนาะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
สิบบาทกะลูกเอ้าคือบอกอีสานได้
สิบบาท เอาคนอีสานเนาะ
นะ
เอาแม่คนคนมาไหนนี่
อยู่ร้อยเอ็ด
อุ๊ย
ร้อยเอ็ดนี่คนร้อยเอ็ด
อย่าบอกเราคนร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ดคนจตุ
จตุ
แม่แม่คนไหน
สุวรรณภูมิ
โอ้ยบ่ไกลกันห้าสิบกว่าโล
บ่ไกลกันเออแม่น
แม่เบิ่งหมอลำบอ
ไปจักเก้า
บางบางไหนอยู่ไหนเออ
หมอลำเป็นหมอลำ
แม่นอยู่ว่าอยู่
หมอลำ
อันนั้นอีหยังสลอยบ่แม่นบ่
ระเบียบระเบียบ
ระเบียบวาทะศิลป์
ว่า
ว่าอยู่
ไปเบิ้งแม่ไปเบิ้งสอบยูทูบเบิ้ง
โอ้ยอยู่ร้อยเอ็ดปัสสาวะยังไปเล่นตัวเนี่ย
เอาบ่เอาแม่ไปอยู่บ่
ไปตัว
เอาเมื่อบ้านอยู่บ่มือนั้น
เมียเออ
โอ้บ้านบ้านสุวรรณไป
ป้าก็แสดงว่าเมียยกให้นะนี่
รู้เลยรู้เลย รู้เลย
โอ้แม่ยกให้ขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นแบงค์พันจะขนาด
รู้เลย
แม่ก็ได้เอาครับ
ไหนเนี่ย ตายตายลูกตาย
ขอบคุณหลายๆครับแม่โอ้ยดวงขาดสิได้มาพ่อบ้านเจ้าของพี่น้องจังซี่ล่ะคนร้อยเอ็ดไปอยู่ไสกับคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เออทักทายยามกันถามพี่ถามเอิ่นถามข่าวถามข้าวกัน เดี๋ยวจะไปอันนี้คือคอนเทนต์นะครับไม่ได้หิวหรอกจะไปซื้อมาคอนเทนต์เฉยๆ
ไหนว่าคอนเทนต์น่ะ ไหนว่ากินคอนเทนต์
อะ อะไรคืออะไร
ไหนว่าคอนเทนต์จ้ะไหนว่าซื้อกินคอนเทนต์
เปล่ายังเลยเนี่ยทำอะไร
ทำไม
นี่อะไรเนี่ยไก่เนี่ย
อะไรไหนไหนว่าซื้อคอนเทนต์
ก็มันหอมไงนิดนึงชิม
ชิม
อืม
ชิมจริงจังจ้ะหมดไปครึ่งไม้แล้วหนึ่ง
นิดนึง เสร็จแล้วกับทริปทำบุญครับวันนี้เราไปปล่อยปลากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกมีอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องต้องทำแม่นบ่
จ้ะเธออยากทำอะไร
เจาะหู
อ่ะลองดู
จะเจาะให้อีกข้างนึงเพราะว่าข้างนี้มีเจาะแล้วครับเดี๋ยวข้างนี้อยากเจาะอีกข้างนึง
อ่า
ก็เลยแบบว่าบอกพี่เขาว่าถ้าไปเจาะหูเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอแบบ
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์ให้มันเสร็จก่อนนะครับ ไปแล้ว
Two hours later.
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว อันนี้คือมาเจาะหูใช่ไหม
ใช
มาเจาะหูที่ไหน
่ ตรงนี้คือสยามสแควร์จ้า
เจาะหูที่สยาม งงไหม งงต้องงง แค่เจาะหู มาถึงสยามเลย โอ้ บ่เคยมาอีหลีพี่น้อง ไม่เคยมาสยาม บ่เคยมาครับ ครั้งแรกครับ
เราเลยวัยมาหรือยัง
ไม่จะเลยไปอะไร อ้อๆอยู่เนี่ย มันวัยรุ่นอยู่ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เจอแล้วละเจาะหู เอาจริงใช่ไหม
ถามใจตัวเองก่อน
พาโซ่
สู้ไหมจ๊ะ
ใช่ คือมาถึงแล้วต้องเจาะ แล้วไม่ใช่เจาะแค่หูเดียวนะ ต้องเจาะแบบหลายๆรูอะไรเงี้ยให้มันคุ้ม
อันนี้ตั้งใจจะมาเจาะอะไรบ้างเนี่ย
มาเจาะหัวครับ
เจาะไหนส่วนไหนบ้าง
ไม่จะเจาะข้างนี้เพิ่มอีกข้างนึงให้มันแบบเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วอาจจะเอาแบบอีกสักรูสองรูอะไรเงี้ย เออ
ครั้งแรกใครเจาะให้
เจาะเองสิ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เจาะเอง
คุณพระ
โอ้ยตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยเด็กน้อย
เหรอ
เหนื่อยมากครับวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจครับเพราะว่าสิบห้าพี่น้องรอชมนะครับ แล้วก็ไปเนี่ย เอาเป็นว่าผู้ใดนะครับ อยากให้บูธไปหันมานี่เฮ็ดคลิปเฮ็ด vlog เฮ็ดอิหยังก็เกิน vlog vlog นี่เนาะก็เป็นกำลังใจกันครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเพื่อที่จะมีแรงที่จะถ่าย vlog ถ่ายภาพพี่น้องมาหันไปนี่นะครับ ถ้าผู้ใดอยากให้มีคลิปแบบนี้อีก สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อครับว่าสิให้ไปหม่องใดหม่องหันหม่องนี้สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วครับ โอเคครับ